ຄັ້ງແລກເນາະທີ່ວ່າໄດ້ມາບ້ານນີ້ ບໍ່ຄິດວ່າຂຶ້ນດອຍຈະມີບ້ານຄົນເນາະ ລອງມາເບິ່ງ ມີໝູ່ບ້ານຄົນເນາະ ຖາມເຂົາເຈົ້າກໍມີໝູ່ບ້ານ ຫຼາຍບ້ານຢູ່. ບ່ອນນີ້ຈະເປັນບ່ອນອ້າຍຈົວ ຈົວໜຶ້ງເຂົ້າເນາະມື້ນີ້. ສະບາຍດີອ້າຍຈົວ ທຳອະໄລ?
<laughs> อ๋อ อ้ายจั่วเป็นนักแข่งฟุตบอล <laughs> นี่สิเป็นບ່ອນທີ່ວ່າໜຶ້ງເຂົ້າ เปิดเบิ่งได้เนาะ ໜຶ້ງເຂົ້າໜຽວ. ເບິ່ງວິທີການໜຶ້ງເຂົ້າແບບໃໝ່ເລີຍນີ້ ບ່ອນໜຶ້ງເຂົ້າ. ໂອເຄ. ລອງຈັບເບິ່ງເນາະ ລองต่อยซะบ่เนาะ <laughs> ต่อยบ่ได้เด้ ต่อยนี่ <laughs> ที่บ้านเขาเจ้าจะงงเนาะว่าตีกลองเฮ็ดหยัง โอ้ เหลื่อมตาเว้ย เป็นกลองหลวงอยู่วัด ลองต่อยนิดนึง โอ้ ฟังเสียง <laughs> บรรยากาศดีเนาะมื้อนี้ ข้อยเป็นคนที่ว่ามักอยู่แบบนี้ล่ะ ถ้ามีสัญญาณ 4G เนาะ <laughs> อยู่นี่มีสัญญาณ 4G นี่พอดีแม่นเลย ว่าอยู่รวมจะสะดวกสบายเนาะ ถึงว่าบ่มีเงินหลาย แต่ว่าก็ยังอยู่ได้ เพราะว่าไปหากินหาอยู่ ไปซอกกินอยู่ป่าเนาะ ถ้าอยู่ในเมืองที่ว่าบ่มีเงินนี่ถือว่าบ่ได้กินข้าวเลย มื้อนี้ก็มาคนเดียว มาตอนแลงเลยเนาะ อยู่บ้านข้อยนี่ลุกตัวเมืองมานี่นี่ไกลเด้เพื่อน หลายชั่วโมงพุ้นน่ะจึงมาฮอดนี่ เส้นทางก็ลำบากสมควรเลย นี่สิเป็นขั้นไดเขาเจ้าแต่งย่างขึ้นมาเทิงวัดเนาะ เขาเจ้าเลี้ยงเป็ดอยู่นี่ นี่ก็จะเป็นเล้าข้าว เป็นเล้าข้าว บ่อนเก็บข้าว เป็นสางข้าว หมู่บ้านอยู่ดอยเนาะ ด้านเทิงนี่เป็นวัด โอเคเพื่อนๆ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ ตอนนี้ข้อยก็จะกลับบ้านเนาะ เพราะว่ามาตอนสวยนะ ออกจากบ้านมาตอน 1 โมง ตอนนี้ก็แลงเนาะ เส้นทางก็บ่ดีเนาะ ขึ้นดอย ขึ้นดอยแล้วก็ทางมีหมากหิน ทางขุมตลอดเลย ทางขี้ตม มาผู้เดียวเดินทางลำบากเลย รถก็รถเก่า ตอนนี้ก็กำลังสิกลับบ้านแล้วตอนนี้ <laughs> โอ้ อยู่นี่บ้านงามเนาะ อยู่นี่เนาะ
เออ งาม บ่งาม มันมีภูหลายโพด
อยู่เทิงนี้ถ่ายลงนี่งามเด้
เออ อยู่เทิงถ่ายลงงาม
<laughs>